ที่แรกก็ว่าเสียวให้ได้สามเดือนผู้เด้
เริ่มแรกมือไหน
วันเข้าพรรษา
งดเหล้าเข้าพรรษาทำความดีเพื่อพ่อ
นั่นแล้วยกมือใส่หัวอธิษฐานเอาโลด
อธิษฐานพระพ่อพัน
เออ
สาธุเด้อเข้าพรรษาแล้วสิอดสิงดให้มันได้สามเดือนเต็มๆ
หน้า ตั้งตั้งอกตั้งใจ
เออ
ยกมือใส่หัวแล้วก็นอนได้บัด
อืม
โอ้ย สมปากจังเนาะ
โอ้ แม่นบ่เนาะ
มือนี่อยู่ใส่อยู่ใส่ละมือนั่นนะวะ
มือสั่นอยากหัก
โอ้ยได้แก้กันแล้
เออ
ว
จักจักห่อนบ่ห่อนเหงื่อไหลเป็นบ่
นั่นเด้ฉันว่าสามเดือนเลยเนาะ
เออ
เอาไปมาหลับอีหล่ะ
เออ
ตีสามตีสี่พุ่นอากาศเย็นหลับอีเนี่ย
เออ
เออเออรับรับ
ตื่นขึ้นยังมาเศร้าบ้านข้างๆมันมาตายไหม
อ่า
มันเกี่ยวหยังกันกับเศร้าเราอยู่เลย
เอาเมื่อกี้จังไหนคนตายต้องใจขาด
โอ้ย บ้านไหนตายใจขาดบัด
อืมคันใจขาดแล้วคือได้อันไหนเจ้าว่านี่เอา
เริ่มแรกญาติพี่น้องลูกหลานเอาบักกะโพกมาจุด
นั่นละคอยได้ยินเสียงกระโพกเพราะว่ามันออกพรรษาของกันน้ำมันตะมือนั่นเราไป
โอ้
หนาว่าตะล่างแก้วว่าตะสีหลูมใส่แล้วแหละ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรทำความดีวันละนิดเพียงแต่คิดก็ดีแล้ว
เออ ว่าตะกึบเข้าไปแล้วเฮียย่อยเฮียยังไง
อืม คนเฮา